มาดูชุด จะใส่ไปงานแต่งหลาน สวยไหม นี่สีเงิน สีกรม นี่ของผู้หญิงก็มี มาร้านที่สองฮะ จะมีไหม โอ้โหแอร์เย็นชื่นใจ โอ้ย สวยๆ ทั้งนั้นเลย อืม อืม สีกรมใช่ไหม สีกรมหรือสีน้ำเงินใช่ไหม สวยมากเลยอ่ะ อันไหน
ไม่ดูเลยอืม
อ๋อ จ๊ะเอ๋ โอ้ สวยๆทั้งนั้นเลย ชุด ชุดเด็กชุดผู้ใหญ่มีหมดเลยครับ ร้านดังย่านหนองจอก นี่ ของผู้ชาย หล่อเนี่ย นี่ก็ดูเรียบๆ
มันดูในแบบ มันคนคนดูดูดูหุ่นค่ะ
ก็ดูคนหุ่นใส่ในแบบมันก็สวยสิ
เนี่ยแหละแบบนี้แหละค่ะที่เราลองดู
ก็คือที่ดูไว้ก็คือแบบนี้
อืมที่ตัวเองแคปหน้าจอไว้มันเป็นแบบนี้ก็ล่ะ
ไหนเอาหน้าจอมาดูดิ แคปหน้าจอรูปไว้ครับตัวอย่าง แล้วมาดูตามแบบ เอาออกมาดูดิ เอา
เหมือนเนาะ
เออ ใช่เลย ใช่เลย
แต่เวลาทำไมอะไรมันไม่เหมือนกันเลยเนอะเวลาดูคนใส่แล้วกับ กับยังไม่ใส่
อ่ะ ก็แน่นอนอยู่แล้ว แต่มันคืออันเดียวกัน
แล้วแต่ว่า โคตรสวย
เดี๋ยวลองยกไปถามเขาดิ ใช่ไหม มันก็ใช่อันเดียวกันใช่ไหม โทษครับ อันเนี้ยกับอันนี้คืออันเดียวกันไหม
เพราะเราไม่เราดูในหุ่นใส่แล้วสวยๆไงแต่มาดูนี่มันมันหนักมันเลือกยาก
ต้องต้องให้ให้เขา
อันนี้เป็นสีอันนี้สีน้ำเงินปะ
ตามล่าหาชุดนี้ครับพี่น้อง นี่ นี่ดูไว้ ดูไว้ว่ามันใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเลือกดูก่อนครับ ทันแน่นแน่น
สีนี้เหรอ
อันนี้เลยตามล่าหา
ใช่ใช่แล้ว
นั่นไง
เล็กสุดจะเป็นไซส์ S ไซส์นี้จะ ลองลองสวมได้ไหมใส่เองเหรอจ๊ะ
ใส่เองใส่ได้เหรอ
ใส่เอง ตัวเขาใส่เองเลย
อันนี้ลองก็ได้จากในห้องลอง
จริงไหม มันต้องใส่ไซส์ไซส์ไซส์ M ถึงจะไอ้นี่หรือเปล่า
เดี๋ยวหนูหาไซส์ให้ลองอันนี้ลองไซส์ก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่ เอานี้ไซส์ไซส์นี้สิ
ไม่ใส่หนูให้ลองไซส์ก่อนนะหนูไปหยิบของให้วันนี้ใส่
อ๋อ
อ๋อ
ไซส์ไหนได้
อ๋อโอเคเพราะว่า
อ๋อ โอเค
อยู่ในห้องหนูเลยจ้ะ
ไป ไปลองดูก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากัน อืม นี่แหละสวยแล้ว แต่แต่ว่าสีนี้ใช่ไหม
ใช่
อ่า โอเค
ใช่ใช่หรือว่าถ้า M นี้ใส่มันจะดู
โอเคไหม เออมันจะดู
ใหญ่
ใหญ่เลยใช่ใช่
ถ้าใส่ S อ่ะมันจะดูทรงนี้แล้วก็ดูสวยกว่า
ใช่
แต่ว่าใส่สเตย์นิดนึงอันนี้
อืมเพราะว่า
เอานี้ลองดูก็ได้จ้ะ
ตกลงเอาเอสเหรอ
แต่ถ้าพอดีมันจะเหมือนแบบชุดตัดอย่างเงี้ยโอเคกว่าแต่ถ้าเนี่ยนี่มันก็จะใหญ่ดูเพื่อทางไป
เออ ติดตรงตรงเนี้ยตรงที่เรามี
แต่ถ้าใส่สเตย์ได้หนูว่าก็จะโอเค
อืม อะไรนะ
ไอ้นี่ของเราไงที่เรารัดหลังไงที่แผ่นใหญ่ๆนะ
มันคนละอย่างกันมั้ง
ใช่มันคนละอย่างกัน
<laughs> อันนี้มันเป็นเหมือนกางเกงในใส่
เป็นกางเกงใช่ไหม
เออ เป็นไงเออมันก็ได้ก็ได้
สรุปเอาเอส
เออเพราะว่า
ถ้า S มันก็จะแบบพอดีหนูว่าสวยนะ
ป๋าเห็นเราใส่กำลังพอดีใช่ไหมล่ะ
ใช่มัน
อ่า
เอสอ่ะมันพอดีแต่ว่าแต่พอพอพอเราเข้ามาปรุงอ่ะมันพอดีอ่ะคือมันพอดีไง
ออก
คือแล้วถ้าไม่มีสเตย์ก็คือจะเหนื่อยไหม
ปิดได้ไหม อันนี้
ถ้าไม่มีสเตย์ จะเหนื่อยไหม เรียบร้อย ได้ชุดใส่งาน แต่งหลานสาวละ จากร้านนี้ ร้านดังย่านหนองจอกมีนบุรี มีเป็นโรงงานเลยครับเขาเป็นโรงงานเลย โอเคไปครับ กลับบ้านกันได้ของละ กลับบ้านกัน